Dodge Flite Wing คือรถ concept จากปี 1961 แม้จะถูกสร้างขึ้นเพื่อโชว์แนวคิดในเวลานั้น ก็สร้างความตื่นตาตื่นใจด้วยดีไซน์ผสมไอเดียที่ล้ำหน้าเกินยุค รถยนต์คันนี้ได้รับการออกแบบโดย Virgil Exner หัวหน้าฝ่ายออกแบบของ Chrysler ซึ่งในเวลานั้นกำลังทดลองทิศทางใหม่ๆให้กับแบรนด์ของ Dodge โดยได้รับความร่วมมือกับสำนักออกแบบของ Ghia จากอิตาลี เป้าหมายหลักคือต้องการสร้างรถโชว์ที่ดูล้ำสมัย และยังสะท้อนวิสัยทัศน์ด้านอนาคตของแบรนด์อีกด้วย สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ Flite Wing คือประตูกระจกหลังคาแบบ Flip Up เมื่อเปิดประตู ส่วนกระจกและหลังคาจะยกขึ้นอัตโนมัติ จึงทำให้มีพื้นที่ให้ผู้โดยสารเข้าออกได้สะดวก ตัวรถยังมีระบบที่สามารถควบคุมด้วยสวิตช์ไฟฟ้าภายในรถ เรียกได้ว่าเป็นลูกเล่นที่ใหม่และดูล้ำในยุค 60 ภายนอกของตัวรถยังโดดเด่นด้วยเส้นสายที่เพรียวบาง และท้ายแบบหางปลา เป็นการสะท้อนถึงสไตล์ Jet Age ที่กำลังนิยมอยู่ในขณะนั้น Flite Wing มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V8 ที่ให้สมรรถนะสูงพอสำหรับใช้งานจริง เพียงแต่ความซับซ้อนของระบบไฟฟ้า และกลไกในส่วนประตูที่ทำออกมายังไม่ดีพอ ทั้งเรื่องของการกันน้ำและระบบไฟฟ้าที่ขัดข้องบ่อยทำให้การผลิตเชิงพาณิชย์แทบเป็นไปไม่ได้